นี่ นี่ไง ไปกับเขาไหม ไปด้วยได้ไหมคะ ไปด้วยได้ไหมคะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
1 2 3 4
ไปใช่ไหมครับคีย์การ์ดแตะได้เลยครับ ชั้นไหนครับ
12ค่ะ1 2
12ได้ก่อนให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
12ยังคะ
12ครับ12
12ค่ะขอบคุณค่ะ ว้า
1 2
ว
1 2 3 1
เราพักห้อง 1233 ใช่ไหมคะ ต้องแตะ
ผู้หญิงต้องดันเข้าไป
อ๋อดันด้วย
อ๋อขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเราเข้ามานะคะทุกคน แล้วก็จะผ่านเนี่ยค่ะ
โอ้ยบ่าย 3แล้วเด็ก
ประตูทางเข้า ก็จะมีเสื้อคลุม 2 ชุดนะคะ มีรองเท้า ให้เปลี่ยนนะคะ ก็ มีตู้ สำหรับใส่ของ แล้วก็ตู้เย็น ก็จะมีเครื่องดื่มนะคะ ไว้ให้กับเรานะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ น้ำหวานอยู่3ขวด น้ำเปล่า2ขวด แล้วก็มีสำรองตรงนี้อีก2ขวดนะคะ มี หม้อน้ำร้อน แล้วก็หม้อตุ๋นอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ค่ะ เข้ามาข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น ทีวี นะคะ แล้วก็ ห้องนี้เป็นสำหรับ2คนนะคะ เป็นเตียง2เตียง แล้วก็มีเตียงนั่งเล่นเตียงหนึ่ง ถ้าใครมีเด็กมาก็สามารถนอนตรงนี้ได้ด้วยนะ เนาะ เป็นแบบ Family เนาะ ตรงนี้ก็ได้ ดีอยู่ ใช่ค่ะ อันนี้ก็ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะทานข้าวตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ด้านนอก รับวิวสวยๆตรงนู้นเลยค่ะทุกคน นู่น เฮลโลพัทยาค่ะทุกคน นี่วิวสวยมากค่ะ มีโต๊ะนั่งเล่นตรงนี้นะคะทุกคน แล้วบริเวณระเบียงนะคะ ก็ รับวิวสวยๆของเมืองพัทยานะคะ ได้ทุกมุมเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ สวยมากเลย ข้างล่างตรงนู้นจะเป็นสวนน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นกันนะคะ
Space Pattaya เย
เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันนะคะ
้
นี่ค่ะ เข้ามาก็เป็น โอ้โห เป็นแบบมีระบบ สั่งงานแบบกดปุ่มนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลยนะคะ เป็นชักโครกแบบอัจฉริยะเลยนะคะทุกคน เข้ามาก็เป็น นี่ค่ะ โซนอ่างอาบน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกค่ะ ตรงกระจกก็จะมีเป็นแบบดิจิตอลนะคะคนบอกอุณหภูมินะคะ ภายในและภายนอกนะคะ มีผ้าขนหนูให้นะคะ สบู่ อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ อุปกรณ์นะคะ สำหรับอำนวยความสะดวก นะคะ เป็น นะคะ หมวก สำลีปั่นหู นะคะ มีหวีนะคะ มีมีดโกนนะคะ มีดโกนหนวด ตรงนี้ก็จะเป็นยาสีฟัน แปรงสีฟันนะคะสำหรับ2ท่าน แล้วก็ มีแก้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นปุ่มไฮไลท์เลย นะคะ เป็นปุ่มที่สามารถสั่งงานให้บานหน้าต่างเปิดปิดได้นะคะ ทุกคน ค่ะ เนี่ยค่ะ บานหน้าต่างอันนี้ก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ สั่งงานได้ โอ้โห เลิศมากเลยค่ะ ทุกคนนี่นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะเห็นวิวข้างนอกห้องน้ำนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะนี่ หรือเราจะกด ให้เลื่อนลงมาปิดก็ได้ เพื่อใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ ก็สามารถที่จะกดปุ่มปิดบานเลื่อนตรงนี้ลงมาได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เลิศมากค่ะทุกคน ถ้าเราจะกดให้บานเลื่อนลงก็กดปุ่มนี้นะคะ แล้วบานหน้าต่างก็จะเลื่อนลงมาปิดให้ ดีมากๆเลยค่ะนะคะ โอ้โห อวกาศมาก นี่ค่ะทุกคน เลิศมากค่ะ สำหรับคนที่เป็นคู่รักเนาะ มาแบบเปิดเลยก็ได้ นี่ อีกโซนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโซนอาบน้ำนะคะ ก็จะมี shower นะคะ ฝักบัว ใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นั่งอาบน้ำแบบเพลิดเพลิน ชิลๆ จะนั่งหรือจะยืนได้ตามสบายเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ดีไซน์กิ๊บเก๋ สวยงาม ประทับใจมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ อันนี้ก็จะรีวิวให้เพื่อนๆชมห้องน้ำนะคะ โซนเปียกโซนแห้งนะคะ เลิศมากค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น บอกอุณหภูมินะคะ ข้างนอกข้างในห้องนะคะ บอกเวลาด้วยตรงนี้นะคะ เป็นกระจกดิจิตอลนะคะ ทันสมัยมากๆเลยเนาะ โอ้สุดยอดเลยคน นี่ก็จะบอกเรานะคะ ความทันสมัยของห้องน้ำที่นี่นะคะ โอ้โห บอกเลยว่าสุดยอดเลย
ชาร์จแบตก่อน
นี่ตรงนี้ค่ะ มีที่ชาร์จแบตหัวเตียงด้วยทุกคน โอ้โห ทันสมัยมากๆเลยเนี่ย สุดยอดเลย เราแค่เอาโทรศัพท์วางไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคน มันก็จะชาร์จให้เราเลย ไม่ต้องใช้สายชาร์จไหม ต้องใช้สายชาร์จไหม
ไม่น่าจะต้อง
เนี่ย สามารถชาร์จได้เลยนะคะ ทุกคนนี่ เลิศมาก
ไลน์หาพี่ปุ้ยก่อน พี่ลุงจะไปว่ายน้ำไหม
ไป เดี๋ยวเราจะลงไปทานข้าวกันนะคะ มื้อค่ำวันนี้นะคะ ที่ Space นะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ล็อบบี้นะคะ ทุกคน เรากำลังนั่งรอเพื่อนๆนะคะ เพื่อที่จะไปทานข้าวมื้อเย็นวันนี้นะคะ ทุกคน เราอยู่กันที่ Space นะคะ พัทยา บรรยากาศที่นี่สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้ชมกันค่ะ
ทีมรสอะไรคะพ่อค้าคะ วานิลาช็อกโกแลต Today we have of the two flavor of the soft ice cream. เออช็อกโกแลตนะวันนี้มีช็อกโกแลตแล้วก็มีวานิลา flavor.
มีโชว์ด้วยค่ะทุกคน
The price start
เดี๋ยวให้ดู
60 บาทเลือกได้เลยบางคนบอกว่ามีร้านมีอะไรยำหนมอยากได้แบบไหนได้ไหมคะได้ค่ะนะมีแป้งทอดด้วยค่ะชิ้นละ100 บาท ไม่แพงค่ะนะคะจะมีทางด้านของเฟรนช์ฟรายนะราคาค่ะเฟรนช์ฟรายราดแบบ
มันอร่อยอ่ะ
And now
เนี่ยพี่ชอบปลาร้าดำๆแบบเนี้ย
around 7 p.m. we have of the special show.
มันนัวไง น่ะ
If you not have your seat, please reserve your seat.
แซ่บ
That นะคะก็ไปเรื่อยๆ ช้าๆ วันนี้ไปแบบว่า slow motion ใจเย็นๆ ไม่รีบร้อน
ฉันเผ็ดจนตา เดี๋ยวไปหาข้าวกินนะคะ
แสบท้อง
ไม่ไหวแสบท้อง
ตาแดงเลย
ให้ดูบันไดเลื่อนที่พัทยาค่ะ ยาวเหมือนกันนะ ยาวมากๆเลยค่ะ สูงมากๆเลย โอ้ประมาณ2 นาทีได้ไหมเนี่ยยังไม่ถึงเลยน่ะ นานมากค่ะทุกคน ข้าวเหนียวมะม่วง กระบับนี่ ทุกชิ้นนี่ เห็นไหมล่ะ39 49เอสเอาไหน
แกะ
อุ๊ย ได้กินแกะด้วย ว้าว กระบับค่ะ ว้าว ชิ้นใหญ่มาก ฮะ เออ อลังมากอ่ะ ดูดิ ว้าว เดี๋ยวพาทุกคนนะคะ ไปดูวิวพัทยานะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ พัทยาในยามค่ำคืนนะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน สวยมาก ตอนนี้สายรุ้งอยู่บนตึกชั้น 12 นะคะทุกคนถ่ายจากวิวตรงระเบียงห้องพักนะคะ มองออกไปด้านนอกตรงนู้น เห็นไหมคะ ตึกสวยมากนะคะ 1 2 3 4 ตึก แล้วก็ตึกนี้ค่ะทุกคนนี่ พัทยาในยามราตรีนะคะ ไม่หลับไหลเลยนะคะทุกคน แสงสีสัน สวยนะคะ แสงสีแสงไฟนะคะ สวยงามนะคะ มองทอดออกไปตรงนู้น ทุกคนเห็นไหมคะ ไฟสว่างไสวมากๆเลย พัทยาเนี่ยเขาตื่นกันตอนกลางคืนจริงเนาะ กลางวันเงียบเลย แก่คืนเนี่ย โอ้โห สว่างไสวทั่วทุกทิศเลยค่ะทุกคนนี่ พัทยาไม่หลับไหลในยามค่ำคืนจริงๆค่ะ บนฝ้าเพดานในห้องนอนนะคะ จะเป็นบรรยากาศเหมือนเราแบบนอนดูดาวเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะ ส่องกล้องขึ้นไปนะ ให้ทุกคนมองดูดาว นี่ เป็นไงคะ เหมือนเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้านอนมองดาว หลับฝันดีไปกับแสงดาวเนาะ เนี่ย บนฝ้าเพดานเห็นไหมคะเนี่ย สวยสวย แล้วก็ตรงปลายเตียงตรงนู้นก็จะมีเป็นภาพดาว หมู่ดาวต่างๆ สวยงามเลย นี่ เห็นไหม คืนนี้จะได้หลับฝันดี นอนมองดวงดาว หลับปุ๋ยสบายใจ